สวัสดีครับ วันนี้ก็ นี่ ได้เนื้อมา ได้เนื้อมาโลหนึ่ง ไม่ได้ซื้อนะ มีมีมีพี่เขาให้มา เนื้อยังเนื้อแดงอยู่เลยนะ เนื้อยังแดงแบบ น่าจะ น่าจะสดๆอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาทำ ก้อยขม มา ลุย โอเค และเมื่อวัตถุดิบทุกอย่าง เสร็จสรรพหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มปรุงกันมา อันดับแรกใส่เพี้ยก่อนเลย เพี้ยนี่ใช้เป็นเพี้ยขวดนะครับ เกลือเนี่ยใส่ทีละนิดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยไป ชิมแล้วก็ค่อยเติมเอา ผงชูรส ใส่มากแซ่บมาก พริกป่น แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือข้าวคั่วครับ นี่นะ ข้าวคั่วถึงตำเมื่อกี้นะ น้ำปลา สักนิด แล้วตามด้วยต้นหอม ใส่ลงไปเลยต้นหอมผักชีเล็กน้อย เสร็จแล้วครับ อืม